เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน รายได้ที่ได้มาจะเก็บได้แค่ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะเก็บไม่อยู่ เรื่องของการงาน ช่วงนี้คุณต้องทำงานเองทั้งหมด เพราะคนอื่นที่จะช่วยเหลือคุณไม่มีเลย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ยังประคับประคองความสัมพันธ์ได้ดี ส่วนคนโสด มีแต่คนเข้ามารักมาชอบในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน จะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเพื่อสร้างฐานะ เรื่องของการงาน สิ่งที่คุณรับผิดชอบกำลังจะประสบความสำเร็จในไม่ช้า แถมผลงานดีเกินคาดอีกด้วย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยิ่งนานยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสด ช่วงนี้ดวงความรักสดใส สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินคล่องตัวดี แม้จะมีค่าใช้จ่ายมากก็ตาม เรื่องของการงาน มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก่อน แล้วความสำเร็จค่อยตามมาทีหลัง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณจืดจางลงไป ส่วนคนโสดยังโสด เพราะมัวแต่ทำงาน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตจากงานหรือการลงทุนในช่วงนี้ เรื่องของการงาน โอกาสดีที่คุณรอกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ควรทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณต้องรับภาระหนัก เพราะคุณเป็นเสาหลักของครอบครัว ส่วนคนโสด มีเกณฑ์สานสัมพันธ์รักครั้งใหม่ในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมาก เพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงานคุณต้องเหนื่อย ต้องทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนัก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะคุ้มเกินคาด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ครองโสดแบบไร้กำหนด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน การเงินควรวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี เพราะมีเรื่องให้ใช้จ่ายมากในช่วงปลายเดือน เรื่องของการงานแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างเล็กน้อย แต่โดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณ ส่วนคนโสดยิ่งวิ่งหาความรักเท่าไหร่ก็ยิ่งห่างไกลไปเท่านั้น แต่เวลาอยู่เฉยๆ ความรักกลับมาหาเอง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีบ้างที่จะหมดเงินไปกับเรื่องไร้สาระเรื่องของการงานแม้ว่าหนทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ทำงานหนักเพื่อสร้างครอบครัวจนไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักส่วนคนโสดความรักยังเป็นสิ่งที่ยากสำหรับคุณดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ